สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ส้มตำกับปลาทอดเพื่อนจ๋า มาอุ้ยดื่มอีกแล้วหิวจัดอีกแล้วเขียง สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เด้อ ส้มตำ กับปลาทอดกรอบๆเพื่อนจ๋าอาจจะไม่กรอบละเพราะว่าทอดตั้งแต่เช้าโอเค ก่อนจะรับประทานเพื่อนจ๋าฝากเพื่อนนะคะ FC ที่น่ารักเด้อฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋าจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อเพื่อนเด้อ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเด้อเพื่อนจ๋ากดกระดิ่งทั้งหมดเด้อเพื่อนจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อเพื่อนโอเค ทีนี้เราก็มาลุยกันเลยค่ะเพื่อนจ๋าขออนุญาตใช้มือแล้วก็ใช้ช้อนส้อมเด้อเพื่อน มาเป็นคาราเบลอ่ะ ปลา เมื่อคืนฝนตกนั่นไม่กรอบ เมื่อคืนฝนตก ปลาไม่ได้ซื้อเพื่อนผู้บ่าวเอาให้ ผู้บ่าวเอาปลาไม่ให้ทอด ชุบแป้งทอด ผักบุ้ง เพื่อนจ๋ากินปลาอาจจะใช้เวลาหน่อยเด้อเพราะว่าก้างมันเยอะ ปลามีก้าง แต่ว่าผมไม่ติดคอแล้วจ้ะหมดรอบติดคอแล้ว แซ่บอะ ไม่มีข้าว เพื่อนจ๋า FC ใหม่ FC เก่ามากินด้วยกันเด้อ หัวปลาไว้ลูกชาย หัวปลาไว้ลูก ลูกสี่ขา อืม ค่ะ เอาตัวที่โดนน้ำนี่ก่อนเนาะ มาละ อืมฮึ อุ้ยแซ่บ เผ็ด เอียงไหม ตาเอียง ตาเอียง ตัวนี้ กินไหมสิงโตอ่ะ กินไหม กินไหมมา สิงโตไปข้างล่าง เมื่อกินได้หม้อมันเผ็ดนะ อู้ เมนูเช้าๆเพื่อนจ้ะแสบไส้ละ แสบไส้อยู่แล้วจ้ามะละกอหลังบ้านเพื่อน มะละกอล้ม เพื่อนจ๋าเผ็ดจังเลย แซ่บ เนี่ย อุ้ยมีไข่ด้วยเพื่อน ไข่ปลาว้าย ไข่ แบบ มะม่วงอ่ะ มันก้านติดคอ อ่ะพูดเหรอ อ่ะหนึ่งตัว ลูกไก่เปล่า มาแล้ว โอเคค่ะเพื่อนจ๋าอิ่มแล้วเด้อเป็นเมนูเช้าเพื่อนแสบท้อง เหลือปลา3ตัวโอเค แล้วก็เหลือเศษนิดหน่อย ถ้ากินไม่สุภาพกินมันต้องขอโทษขออภัยเพื่อนด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเพื่อนนะคะเข้ามาชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์กดติดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยเพื่อนจ๋าโอเคเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ